ครับผมสวัสดีพี่น้องเช้านี้ครับ ยามลอบครับ โอ้ย เฮ็ดสายเพลง่ายกับบ่แล้วพี่น้อง นี่ครับ มือนี้ ต้องไก่ใส่สวยๆครับ ได้ล่ะนั่งอีกนี่ บ่เห็น
ใต้คัน คันเสือกนี่
โอ้ ตก เพี้ยนมาเรื่อยๆ เจ้าหน้าที่ล่ะ ปะนางปะนางเนื้ออ่อนพี่น้อง ขยง มือนี้บ่ใครหมานครับ น้ำสีหลายๆป้าก็บ่อยากถือ ครับ ป้านางใส่สวยๆ เอ้ยน้ำ ปวดระบบมดมือเลยหลุด ขี้เหี้ย เอ้ยหูอื่นป้าขี้เหี้ย น้ำยัง
อ๋อ
ป้าของเขา มันดีไร ครับป้านาง ตรงนี้สิพบเป็นปลาขะแยงกับปลาหนกเขาครับ ปลานางสิมาที่ช่วงแรกๆ สองมือแรกปลานางลาย นี่ไงเจอตัวแล้ว ครับ เนี่ยคาสอกเขาวาน มันนี้บ่เห็นปรากฏพ่อโต หยุดไว้เลยขึ้นไปถ่ายมาอยู่หมองเครื่องถ่ายลงมาผิด เมื่อยหิวข้าว หาปลาบ่ครบ ไป ไปไทยขึ้นมาหน่อยกล้าหน่อย เช้านี้พี่น้อง ส่ำนี้แหละครับ บ่ค่อยหมานมื้อนี้ ต้องไก่ตัวหนึ่ง
สามโล
สามโลสองโลกว่า ครับปลานกเขาแม่ไข่ใส่สวยๆครับ
นี่ยังข้างแถว
กับผมพี่น้องลาพี่ลาน้องส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
นี่ยังข้างแถว อันหยำยังเกะหางป่ามันโลก